สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่าน ถ้าพูดถึงเรื่องกับดัก ก็คือการจับไว้หรือการขังเอาไว้ กับดัก ก็เพื่อฆ่าและก็ทำลาย สัตว์ใหญ่ที่แข็งแรง ก็อาจจะจบชีวิตด้วย กับดักเล็กๆ ให้เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะว่า อะไร นำเรา ให้ติดกับดัก ให้เราเปิดพระวจนะของพระเจ้า ด้วยกันนะคะ ในพระธรรม ปฐมกาลบทที่สามในข้อหนึ่งถึงเจ็ดด้วยกันค่ะ
ในบรรดาสัตว์ป่าทั้งหมดที่พระยาเวห์พระเจ้าทรงสร้างนั้น งูฉลาดกว่าหมด มันถามหญิงนั้นว่าจริงหรือ ที่พระเจ้าตรัสว่าห้ามพวกเจ้ากินผลจากต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้ หญิงนั้นจึงตอบงูว่า ผลของต้นไม้ในสวนนี้เรากินได้ เว้นแต่ผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้น พระเจ้าตรัสว่าห้ามพวกเจ้ากินและถูกต้องเลย มิฉะนั้นพวกเจ้าจะตาย งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่า พวกเจ้าจะไม่ตายแน่ เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่า พวกเจ้ากินผลจากต้นไม้นั้นวันใด ตาของพวกเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้น และพวกเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้า คือรู้ความดีและความชั่ว เมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นดีน่ากิน ทั้งเป็นต้นไม้น่าปรารถนาที่ทำให้เกิดปัญญา จึงเก็บผลไม้นั้นมากิน แล้วส่งให้สามีที่อยู่กับเธอกินด้วย เขาก็กิน ตาของเขาทั้งสองคนก็สว่างขึ้น จึงรู้ว่าพวกเขาเปลือยกายอยู่ ก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดกายไว้
พระธรรมตอนนี้ข้าพเจ้าให้ชื่อเรื่องว่า ระวังกับดัก เป็นเรื่องราวของซาตานในร่างของงู สนทนากับหญิงสาว ที่ชื่อว่าเอวา งูได้ถาม หญิงสาวนั้นว่าจริงหรือ พระเจ้าไม่ให้กินผลไม้นั้น งูพยายามที่จะให้เอวาเกิดความสงสัยในพระเจ้า และบิดเบือนความจริงให้เหตุผลจอมปลอม ทำให้หญิงสาวนั้นยิ่งมีใจปรารถนาที่จะกินผลไม้นั้นมากขึ้น ในที่สุดหญิงสาวก็ติดกับดัก และทำในสิ่งที่ตนปรารถนา จากบทเรียน นี้ มีอยู่สี่ขั้นตอน ที่นำเรา ให้ติดกับดักนั้น ดังนี้ค่ะ อะไรที่นำเราให้ติดกับดัก ประการที่หนึ่งความปรารถนาของเรา ในปฐมกาลบทที่สามข้อที่หกกอไก่ เมื่อหญิงนั้นเห็นว่า ผลนั้นดี เหมาะเป็นอาหาร และยังงามน่าดู ทั้งน่าพึงปรารถนา ความปรารถนา มันเป็น ตัณหา ความอยากได้ การล่อลวงมันก็เริ่มต้นจากการ ปรารถนา และปรารถนาใน จิตใจของเรา เราจะเห็นว่าเอวานั้น เห็น และมีใจปรารถนาผลไม้ต้องห้ามนั้น เขาเห็น เขาดู เขา พูดออกมาว่ามันน่ากิน ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากข้างใน ในพระธรรมสุภาษิต บทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสาม ก็ได้กล่าวไว้ว่า จงระแวดระวังใจของเจ้า ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำ ออกจากใจ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้เตือนเรานะคะ ให้ระวังใจ ใจที่ปรารถนา ของเรานี่แหละค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าคนปรารถนาเรื่องเพศ เขาก็จะคิด เขาก็จะจินตนาการ แล้วนำสู่ความบาป และผลของความบาปก็ทำลายชีวิต ทำลายครอบครัว และในที่สุดเขาก็ติดกับของ พี่น้องที่รักคะ ใจเป็นแหล่งแห่งความปรารถนา เป็นตัวกำหนดขอบเขต ในการดำเนินชีวิตของเรา เพราะเรามักจะหาเวลาของเรา ทำในสิ่งที่เราชอบ อยากไขว่คว้าในสิ่ง ที่คุณเห็น อย่าแวะข้างทาง หรือเดินไปในเส้นทางที่ทำความบาป เพราะนั่นมันคือกับดักค่ะ อะไรที่นำเราให้ติดกับดัก ประการที่สอง ความสงสัย ปฐมกาลบทที่สามข้อที่หนึ่งได้กล่าวไว้ว่า จริงหรือที่พระเจ้าตรัสว่า ห้ามพวกเจ้ากินผลไม้ จากต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้ พี่น้องที่รักคะ ความสงสัยคือความไม่แน่ใจค่ะ การลังเลใจ การเคลือบแคลงใจ ความสงสัย ก็ทำให้เราขาดความเชื่อ ซาตานก็พยายามใส่ความสงสัยในพระเจ้าให้ เอวา สงสัยในความดีของพระเจ้า ว่าจริงหรือ สงสัยว่าพระเจ้าเห็นแก่ตัวไหม ไม่ให้กินผลไม้ในสวนนั้น หรือพระเจ้าเห็นแก่ตัวไม่ยอมให้เอวานั้น ได้มีส่วนในการรู้ดีรู้ชั่ว ซาตานให้เอวานั้นลืมทุกสิ่งที่พระเจ้าทำ และหันไปสนใจในสิ่งที่ เอวานั้นไม่มี และความสงสัยนั้นก็นำ สู่ความบาปและในการ ติดกับดัก ในพระธรรม ยอห์นบทที่ยี่สิบข้อที่ยี่สิบห้า เกี่ยวกับ โทมัส ที่มีความสงสัยในพระเยซู เขาเป็นคนหนึ่ง ที่เป็นสาวกของพระเยซู ที่สงสัยการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูว่า ถ้าไม่ได้ เอานิ้วแยงที่รอยตะปูข้าไม่เชื่อ และเขาได้พิสูจน์และเขาได้พบกับพระเยซูหน้าต่อหน้า พี่น้องที่รักคะ เมื่อเรามีความสงสัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหรือสถานการณ์ใดๆที่เกิดขึ้น หรือความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา สุขภาพ ที่อธิษฐานแล้วไม่หาย หรือเรื่องใดๆก็ตาม พี่น้องคะอย่าให้เราจมอยู่กับความสงสัย เพราะความสงสัยนั้นทำให้เรา หยุดอยู่กับที่ค่ะ ความสงสัยทำให้เราไม่สามารถไปต่อได้ สามีภรรยา มีความสงสัยซึ่งกันและกัน ทำให้ชีวิตไม่มีความสุข ความสงสัย จะหยุดทุกอย่าง แม้สงสัยสามีภรรยาในบ้านก็ทะเลาะกัน ไม่คุยกันเพราะว่ามีความสงสัย แต่เราสามารถที่จะ พิสูจน์ได้ เมื่อเราอธิษฐานเราอ่านพระคำของพระเจ้าเราจะพบความจริงในพระเจ้า คำสอนของพระเจ้านั้นเป็นความจริง อย่าให้เราสงสัยเลยเพราะความสงสัยนั้น มันคือกับดักค่ะ อะไร ที่นำให้เรานั้นติดกับดัก ประการที่สาม การหลอกลวง ในปฐมกาลบทที่สามข้อที่สี่ถึงห้าได้กล่าวไว้ว่า งูบอกหญิงนั้นว่าเจ้าจะไม่ตายแน่ เพราะพระเจ้าทรงทราบว่าเมื่อใดเจ้ากินผลไม้นั้น เจ้าจะตาสว่างขึ้นและเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้า คือรู้ดีรู้ชั่ว พี่น้องที่รักคะซาตานก็พยายาม ที่จะบอกเอวาว่า จะไม่ตายอย่างแน่นอน เริ่มมีคำโกหกเริ่มมีคำหลอกลวง กินแล้วก็จะตาสว่าง จะเป็นเหมือนพระเจ้ารู้ดีรู้ชั่ว มารใส่ความเหตุผลจอมปลอมเพื่อจะล่อให้เอวานั้นหลง ในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ก็ได้กล่าวไว้ว่า แต่ว่าทุกคนที่ถูกล่อให้หลงเมื่อกิเลสของตนเองและชักนำให้กระทำตาม ได้บอกว่าการล่อลวงนั้น จะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่ใช่ ด้วย ใจของเราที่ปรารถนา ที่ถูกชักนำแล้วเราก็กระทำตาม หมายความว่าการล่อนั้น ก็เหมือนกับเหยื่อ ที่ตกเบ็ด พี่น้องเคยเห็นนะคะว่าเมื่อเขาตกเบ็ดเขาจะใช้เหยื่อก่อน ล่อให้ปลานั้นเข้ามาติดกับ มันเป็นวิธีเดียวกันค่ะกับที่ซาตานใช้กับมนุษย์ ที่จะให้ติดกับ และ ซาตานมันก็รู้ว่าแต่ละคนชอบเหยื่อแบบไหน คนชอบอาหารเขาก็อาหารมาล่อ คนที่ ชอบเงินก็เอาเงินมาล่อ ใครชอบ ที่จะมีตำแหน่งที่สูงขึ้นชอบเกียรติเขาก็เอาเกียรติมาล่อ พี่น้องที่รักคะ เราถูกล่อเพราะว่า กิเลสของเราเพราะว่าตัณหาของเราค่ะ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ ข้อที่หนึ่ง ได้กล่าวไว้ว่าอย่าเชื่อ วิญญาณเสียทุกๆวิญญาณแต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ พี่น้องที่รักคะเราไม่เชื่อ ในสิ่งที่เรา เห็น หรือเชื่อในสิ่งที่เราได้ยิน ให้เราช้าในการ พูดแต่ให้เราเร็วในการฟัง ให้เราพิสูจน์ว่าสิ่งเหล่านั้นมาจากพระเจ้าหรือไม่ ถ้าเราเชื่อหรือทำอะไรเร็วจนเกินไป โดยที่เราไม่ใคร่ครวญเสียก่อน เราอาจจะถูกล่อลวงได้ค่ะ และนั่นคือกับดัก อะไร ที่นำเราให้ติดกับดัก ประการที่สี่ การไม่เชื่อฟัง และความล้มเหลว ในปฐมกาลบทที่สาม ข้อที่สาม และข้อหกได้กล่าวไว้ว่า แต่พระเจ้าตรัสจริงๆว่าเจ้าจะต้องไม่กินผล ของต้นไม้ที่กลางสวน และเจ้า ต้องไม่แตะต้องมัน มิฉะนั้นเจ้าจะตาย เมื่อหญิงนั้นเห็นว่า ผลนั้นดีเหมาะเป็นอาหารและยังดู งามน่าดู ทั้งน่าพึงปรารถนา เพราะจะช่วยให้เกิดปัญญา นางจึงนำผลไม้มากินและสามีที่อยู่กับนาง และเขาก็กิน เอวารู้ดีว่าพระเจ้าห้ามไม่ให้กินผลไม้ที่กลางสวนนั้น และเตือนด้วยว่าไม่ให้แตะต้องมัน และยังบอกถึงเหตุผลด้วยว่า ในการที่ไม่เชื่อฟังก็คือความตาย เอวาเลือกที่จะทำตามใจตนเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา พี่น้องที่รักคะ บางครั้งเราไม่สนใจคำเตือน เราโฟกัสในสิ่งที่เราอยากได้ ในสิ่งที่เราปรารถนา เราจึงเลือกที่จะไม่เชื่อฟัง และบาปก็จำเริญขึ้น และนำไปสู่ความล้มเหลว และตายในที่สุด อะไรที่นำให้เราติดกับดัก ประการที่หนึ่ง ความปรารถนาของเรา ประการที่สอง ความสงสัย ประการที่สาม การหลอกลวง ประการที่สี่ การไม่เชื่อฟัง และความล้มเหลว ที่น้องที่รักคะ บางครั้งเราคิดผิดค่ะ ว่าเสรีภาพคือการที่เราทำอะไรก็ได้ เสรีภาพที่แท้จริงคือการเชื่อฟัง และรู้ว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำ ในพระธรรม สองทิโมธีบทที่สองข้อที่ยี่สิบสองได้บอกเราว่า ดังนั้นจงหลีกหนีเสียจากราคะของคนหนุ่ม และจงใฝ่ในทางธรรม ในความเชื่อความรักและสันติสุข ร่วมกับผู้ที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ พี่น้องที่รักคะ ให้เรารู้จักที่จะปลีกตัวออกจากสถานการณ์ที่กระตุ้นให้เรานั้นที่จะอยากทำบาป สิ่งที่สำคัญ เราต้องรู้ว่าเราต้องหนีตอนไหน และต้องรู้ว่าเมื่อไหร่เราที่จะต้องต่อสู้ และต้องรู้ว่าเราต้องสู้อย่างไร เพื่อเราจะไม่ติดกับดักค่ะ พี่น้องที่รักคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ และสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรและสวัสดีค่ะ